เกษตรซ่อนรูป
อิ่มหนำกันไปแล้วนะครับกับบททดสอบที่หนึ่งและนี่ก็คือบททดสอบที่สองผู้กองพึ่งครับเลือกเลยอยากให้ปรัชนีคนไหนเป็นคนตอบก่อน
ขอเลือกพี่เบอร์สองแล้วกันค่ะ
พี่เบอร์สองพี่เอกคำถามนะครับทำไมต้องตัดปลีกล้วยทิ้งหนึ่งช่วยเร่งให้ผลกล้วยสุกเร็วขึ้นสองไม่ให้แย่งอาหารจากผลกล้วยสามตัดวงจรโรคและแมลงที่เกิดขึ้น
ครับก็จากที่ดูคำถามแล้วก็ช้อยทั้งสามข้อนะครับผมขอเลือกข้อสามเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
และคำตอบก็คือข้อสามครับตัดวงจรโรคและแมลงที่จะเกิดขึ้น
เป็นคำถามที่ทุกคนจะตอบว่าไปแย่งอาหารจากผลกล้วยแต่จริงๆแล้วนะคะมันไม่ได้ไปแย่งอาหารจากผลกล้วยนะคะกลับเป็นเรื่องของคุณภาพของผิวผลกล้วยจะพบว่ากล้วยที่ไม่ตัดปลีทิ้งจะมีลายลายปรากฏว่าไปดูที่ปลีของกล้วยเจอตัวเพี้ยไฟลายแดงบ้างอยู่ข้างในกาบปลีเพราะอะไรคะมันมีความหวานของ
ครับ
ข้างในปลีข้างในปลี
เกสรใช่ค่ะเพราะมันจะมีดอกเล็กๆอยู่ข้างใน
อ่าดอกเล็กอยู่
แล้วที่สำคัญมันเย็นมีน้ำมีอาหารแล้วก็อากาศเย็นพอเราฉีดยามันก็วิ่งเข้าไปซุกใต้กาบปลีพอตกกลางคืนมาอากาศสบายมันก็ออกมา
ออกมาแล้วก็
ค่ะเจาะกินน้ำเลี้ยงตามผิวกล้วยนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราต้องตัดปลีกล้วยทิ้งเพื่อที่จะตัดวงจรของโรคและแมลง
แต่ถ้าไปถามเราทำไมต้องตัดปีก็เอาปีไปขายได้อีก
เสริมลุงลงนิดนึงปลีกล้วยนะคะที่ทานได้มันจะทานได้เฉพาะกล้วยน้ำว้าเพราะว่ามันจะมีพวกสารแอนโทไซยานินที่มีความฝาดปลีของกล้วยตานีนะคะก็เป็นอีกปลีหนึ่งที่ทานได้กล้วยตานีเนี่ยเขาจะทานผลไม่ได้เพราะว่าเมล็ดเขาจะเยอะเขาก็จะทานปลีแต่ถ้าเป็นกล้วยไข่กล้วยหอมซาวกระทืบหอทั้งหลายแหละมันจะมีความฝาด
ความรู้ใหม่นะเนี่ย
ไม่รู้มาก่อนเลย
อ่าแล้วอย่างนี้กล้วยกล้วยตานีจะมีนางตานีอยู่ป่ะครับ
อ่ะนั่งนั่งอยู่เนี่ยค่ะ
นั่งอยู่นี่ <laughs> อยากจะไปขูดขอเลขจังเลย
เลยมาแล้วค่ะเลยวันเลยค่ะต้องเป็นงวดหน้านะคะ
เลยมาแล้วครับผม งวดหน้าต่อไปคุณบิ๊กฮะคุณเลือกปรัชนีคนไหนตอบคำถามข้อต่อไปครับ
คุณต่อครับ
คุณตาคุณตายังตื่นอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
คำถามมีอยู่ว่ากล้วยอะไรส่งออกมากที่สุดหนึ่งกล้วยไข่สองกล้วยหอมทองสามกล้วยน้ำว้าและสี่กล้วยเล็บมือนาง
ส่วนใหญ่อาจจะเลือกข้อสองนะครับกล้วยหอมทองแต่ว่าถ้าพูดถึงในระดับประเทศจริงๆเนี่ยผมขอตอบว่ากล้วยไข่ครับผม
กล้วยไข่
ครับ
และคำตอบก็คือ กล้วยไข่
กล้วยหอมทองนะคะเป็นกล้วยที่เราส่งออกมานานแต่มาเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วนะคะเราเริ่มผลักดันตัวของกล้วยไข่ขึ้นมาปรากฏว่าในประเทศจีนเนี่ยชอบกล้วยไข่มากจากข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยกล้วยไข่เราเนี่ยส่งออกปีหนึ่งประมาณสามร้อยกว่าล้าน
เฉพาะกล้วยไข่
เฉพาะกล้วยไข่ค่ะรองลงมาก็จะเป็นกล้วยหอมทอง
ลุงลงฮะเลือกคนต่อไปเลยครับจากปรัชนีคนไหนครับเหลือคุณ แมนกับคุณเอกเสื้อดำ
เอกเสื้อดำแล้วกัน
คุณเอกเสื้อดำคำถามนะครับกล้วยหนึ่งต้นมีกี่เครือ
กล้วยหนึ่งต้นมีหนึ่งเครือครับ
แล้วพอออกเครือปั๊บต้นทิ้งเลยเหรอ
มันก็จะตายค่อยๆตายครับต้องตัดทิ้งเพราะมันจะมีหน่อขึ้นมา
เดี๋ยวมันจะหน่อใหม่ขึ้นมา
ใช่ครับ
ก็ได้ขึ้นอีก
ใช่ครับ
และคำตอบก็คือ หนึ่งเครือ
กล้วยเนี่ยเป็นพืชล้มลุกเพราะฉะนั้นเมื่อเขาออกเครือปุ๊บเขาก็จะตายไปถึงเราไม่ตัดเขาทิ้งเขาก็จะยืนต้นตายไปแต่ที่เราเห็นก็คือหน่อใหม่ที่ขึ้นมาแต่มันอยู่ในกอเดียวกันเราก็เลยเข้าใจว่ามันมีเครือต่อๆไปด้วย
สุดท้ายแล้วคุณแมนฮะคำถามข้อที่สี่เป็นของคุณครับถุงสีอะไรนะครับที่เหมาะสมกับการห่อเครือกล้วยหอมทองให้ได้คุณภาพผลที่ดีหนึ่งสีเขียวสองสีฟ้าสามสีขาวและสี่สีดำครับ
อาจจะเคยเห็นสีขาวบ้างนะครับแต่ถ้าที่นิยมจริงๆก็คือในประเทศไทยหรือว่าแถวบ้านผมเนี่ยจะใช้สีฟ้าขอตอบสีฟ้าครับข้อสองครับ
สีฟ้านะครับและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ สีฟ้า
จากผลงานวิจัยเนี่ยนะคะเราพบว่าถุงสีฟ้าเนี่ยนะคะช่วยทำให้อายุการเก็บเกี่ยวล้นเข้ามาเนี่ยหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ทำให้สีผิวของกล้วยเนี่ยเป็นสีเขียวที่สวยไม่เข้มเกินไปหรือว่าไม่ซีดเกินไปก็เลยใช้ถุงสีฟ้าในการห่อเครือ
เป็นยังไงฮะช่วยพวกคุณได้บ้างไหม
ก็ตอบได้ถูกต้องและก็ได้ดีหมดเลย
ทำไมผู้กองเพิ่งดูหนักใจแบบหัวเราะใส่ผมหมด
คือข้อมูลที่เป็นเป็นช่วยอะนะคะคำถามช่วยให้ความรู้เราทั้งสามคนมากกว่าค่ะ
ไม่ได้ช่วยให้
ไม่ได้ใช่คือ
รู้เลยว่าใครเป็นเกษตร
เพราะทุกคนใช่ค่ะแต่อันนี้พยายามจับอย่างอื่นมากกว่าอื่นเพื่อจะทายให้ถูกนะคะ
จะทายให้ถูกคุณบิ๊กฮะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮะ นอกจากตอนนี้กำลังดูว่าหน้าใครขึ้นกระขึ้นฝ้าบ้าง
คือจะคุณล่อสังเกตสรีระภายนอกแล้ว
โอ้ตอบมาดูมีความรู้ท่าน
ลุกแต่ละคนเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของไร่กล้วยได้หมด
ไร่กล้วยได้หมด
แล้วทุกคนดันตอบถูกหมด
สัปดาห์หน้าติดตามกันต่อกับบททดสอบที่ใครเป็นเจ้าของสวนกล้วยหอมทองตัวจริงต้องทำได้
ตัดเงี้ย
ได้ไหม
รอดไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไอ้ฆาตกรฆ่ากล้วย
กล้วยไปทำอะไรให้มึง
มาลุ้นกันว่าปรัชนีทั้งสี่ท่านใครคือเจ้าของสวนกล้วยหอมทองตัวจริงเสาร์หน้าห้ามพลาด
เฮ้ยลุงยอมแล้วเพราะว่าลุงเห็นขอบเสื้อแล้วอ่ะ
ผมคว่ำแล้วอ่ะ
เกษตรซ่อนรูป
อมรินทร์ทีวี